สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ตัวแอปพลิเคชันของกล้องนะฮะที่อยู่บนมือถือ iPhone นะครับหรือจะเป็น iPad ก็ได้เช่นกันนะครับวิธีการก็คือว่าให้เรามากดนะครับที่ตัวแอปพลิเคชันกล้องเลยคือตัวด้านมุมขวาบนนะฮะที่เป็นรูปกล้องนี่นะฮะ กดเข้าไปครับ หลังจากกดเข้าไปแล้วนะครับเราจะสังเกตด้านล่างนะครับที่มีตัวอักษรสีเหลืองเห็นไหมฮะจะมีเขียนคำว่าวิดีโอนะครับเมื่อเราเอานิ้วนะครับปาดไปทางซ้ายก็จะเปลี่ยนเป็นรูปภาพ จัตุรัสหรือว่าพาโนนะครับ คราวนี้นะครับพาโนคือการถ่ายภาพแบบแนวกว้าง180องศานะครับ ถัดมานะครับก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รูปภาพธรรมดานะครับวิธีการถ่ายภาพนะครับก็ไม่มีอะไรยากครับจะเห็นว่า เวลาเราถ่ายหมุนหมุนไปมาจะเห็นว่าภาพมันไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับให้เราเอานิ้วไปแตะที่ภาพเลยครับ อยากให้ตรงไหนชัดหรือตรงไหนสว่างก็แตะไปที่นั่นนะครับ สมมติว่าผมอยากให้โซฟาสว่างอยากเห็นรายละเอียดในโซฟาว่ามีอะไรบ้างก็นิ้วไปแตะที่โซฟาสิ่งที่ดำก็จะสว่างขึ้น แต่ถ้าหากจะเห็นว่าตอนนี้ตัวอักษรที่อยู่บนตัว power bank เนี่ยมันจางมันมองไม่ชัดถูกไหมฮะ เราก็นิ้วไปแตะที่ตัวอักษรเพื่อทำการโฟกัสให้มันชัดขึ้นนะฮะหลังจากที่เราต้องการชัดเสร็จแล้วเราก็กดถ่ายภาพ ปุ่มสีขาวนี้นะฮะ ถ่ายไปเสร็จปุ๊บจะเห็น thumbnail นะฮะที่อยู่ด้านซ้ายมือเป็นรูปภาพตัวอย่างที่เราถ่ายเสร็จแล้วอยู่ด้านซ้ายนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ นะครับก็จะมีภาพ ขึ้นมานะครับ คราวนี้ขอกลับไปนะครับ เวลาเราที่จะกลับไปตัวแอปพลิเคชันเป็นตัวกล้องถูกไหมครับเราก็จะใช้วิธีการกดปุ่ม Home นะครับกดปุ่ม Home ไปที่หน้าจอเริ่มต้นนะครับ1ครั้งเสร็จแล้วเราก็จะเลือกไปที่รูปภาพนะครับรูปภาพกดที่รูปภาพ1ครั้ง นะครับแล้วกดไปที่อัลบั้มนะฮะมาเลือกที่ม้วนฟิล์มนะฮะ จะเห็นว่าภาพที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ คราวนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอบ้างวิธีการถ่ายวิดีโอทำไงครับก็กลับไปปุ่ม Home เหมือนเดิมนะครับ เลือกกล้องนะครับ แล้วจากเดิมเป็นรูปภาพที่เป็นตัวอักษรสีเหลืองอยู่ด้านล่างถูกไหมครับเราก็เลื่อน ไปทางซ้ายให้เป็นวิดีโอซะนะครับวิดีโอก็หลักการเดียวกันครับก็คืออยากให้ชัดตรงไหนเอานิ้วไปแตะที่ตรงนั้นนะครับเพื่อการโฟกัสสมมติว่าอยากถ่ายโซฟาให้ชัดก็นิ้วไปแตะที่โซฟา เพื่อให้โซฟาชัดเห็นไหมครับสมมติว่าผมอยากถ่ายตัวอักษร เบลออยู่ผมก็แตะ ที่ตัวอักษรนะครับ มันก็จะโฟกัสให้ชัดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็กด Record พอกดอัดปุ๊บจะเห็นว่าด้านบนนะครับมันก็จะมีตัวเลขวิ่งหมายความว่าขณะนี้เนี่ยทำการบันทึกอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อบันทึกแล้วนะครับจะเห็นว่ามีปุ่มทางด้านซ้ายนะครับเป็นปุ่มสีขาว เราสามารถถ่ายรูปในเวลาเดียวกันได้ด้วย นะครับ เราก็สามารถถ่ายรูปเวลาเดียวกันได้ด้วยหลังจากนั้นพอเราบันทึกเสร็จแล้วเราก็กดตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับที่เป็นสีแดงตรงนี้นะฮะกด เพื่อการหยุดบันทึก นะครับ คราวนี้หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูภาพในตัวรูปภาพได้เหมือนเดิมนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้น นะครับ การดู ภาพ การบันทึกภาพต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ